แต่เพิ่นก็ว่าถ้าผมถือแปดเจ็ด
ค่ะ
เพิ่นเห็นที่ผมแปดเจ็ดว่าเพิ่นถึงหมื่นหนึ่ง
ค่ะแม่น อ๋อเพิ่นก็ได้นำอยู่
เมื่อเพิ่นก็ได้ละหมื่นหนึ่งเพิ่น
แสดงว่าเพิ่นได้ทั้งทั้งสามตัวทั้งสองตัวแต่ว่าเพิ่นเป็นได้หนักเออสามตัว
แม่น แม่นศูนย์เก้าก็ได้หมื่นหนึ่งแปดเจ็ดก็ได้หมื่นหนึ่งแล้วน่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ถือสองล้านสองล้านแปด
สองล้านแปด
แม่นเราถือสามพันคูณสามพันแล้วก็ตัวละหมื่นอีกนะ
ป๊าด
ก็ซื้อปล่อยปล่อยเป็ดแม่นแล้วก็ซื้อเจ้ามือทั้งหมดนี่นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ วันนี้จะพา เอฟ ซี ไปติดตามตัวเลขแนวทางกับพ่อไสวนะคะ เอฟ ซี จะติดตามตัวเลขของพ่อไสว ได้ยินข่าวว่าเอ่องวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขนะคะ ตัวเลขของพ่อเข้านะคะแปดเจ็ดแล้วก็ตัวเลขลับโคราชนะคะ เจ๊ตังจะไปติดตามตัวเลขลับโคราชนะคะ ให้กับ เอฟ ซี ได้ยินคุณพ่อบอกมาว่านะคะ ตัวเลขนะคะ เข้า สามศูนย์เก้า ตรงๆนะคะ เดี๋ยว เอฟ ซี ไปติดตามรับชมด้วยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ตังนะคะ ในการติดตามหาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ไปด้วยกันเลยค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
โตโตโทรมาก็ได้ก็โทรไปหาเจ้าก็ได้ว่าแต่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่เพิ่นก็ว่าถ้าผมถือแปดเจ็ด
ค่ะ
เพิ่นเห็นที่ผมแปดเจ็ดว่า
ค่ะแม่น
เพิ่นถึงหมื่นหนึ่ง
อ๋อเพิ่นก็ได้นำอยู่
อืม
เมื่อเพิ่นก็ได้ละหมื่นหนึ่งเพิ่น
แสดงว่าเพิ่นได้ทั้งทั้งสามตัวทั้งสองตัวแต่ว่าเพิ่นเป็นได้หนักเออสามตัว
แม่น แม่นศูนย์เก้าก็ได้หมื่นหนึ่งแปดเจ็ดก็ได้หมื่นหนึ่งแล้วน่ะ
ค่ะ
อืม
โอ้ได้หลายอยู่สนะแสดงว่าเราได้เลข
เราได้สองล้านแปดเนาะ
ก็ยังว่าสองล้านแปด
ก็นั่นแล้วคือเราแบบว่าเลขเราบ่หลายเราสามารถทุ่มได้จังซี่แหม
เราเคยซื้อแบบนี้ขนาดถึงสองแสนงวดก้อนน่ะก็ยังขาดทุนแสนหนึ่งเราถือหมดซื้อ
เนาะ
อืม
หลายดิ
คนมือหนัก
คือเขากล้าลงทุนเนาะ
แม่นบ่ แม่นแม่นแม่นดู
แล้วเขาก็เคยได้เยอะ
คือดวงคนพร้อมนะ
ค่ะ
เพิ่นก็ถือรางวัลที่หนึ่งวันต่อไปเจ้าน่ะ
เจ้านี่เคยถึงรางวัลที่หนึ่ง
แม่นเพิ่นถือรางวัลที่หืนึ่งมาแล้ว
อ ม
เอารางวัลที่หนึ่งก็เคยถูกบ่พ่อ
แม่น
ป๊าดได้จักล้าน
ได้สามสิบล้านนี่ล่ะ
ฮะ
เราว่าสามสิบล้านนี่
อ๋อผู้นี้นั่นถูกสามสิบล้าน
แม่นแม่นอยู่โคราชละร้อน
อ๋อ
ประมาณสามสิบล้านนี่นี่ละอยู่ใบเม้นนี่ละ
ค่ะ
เราให้ฟังอยู่เพิ่นโทรบอกศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ที่ฮู้นำเพิ่นว่ามันมันถึงเลขนะเพิ่นว่าให้ฟัง
ค่ะพ่อ
เพิ่นถือมาก่อนนั้นแล้วก็ถือมาแล้ววันต่อไป
อืม
เพิ่นถือมาเรื่อย
มันถือมาเรื่อยๆนะแต่เพิ่นให้ตัวเดียว
ตัวเดียวหางเดียว
แม่นเท่านั้น
บนหางเดียวล่างหางเดียว
แม่นตัวเดียวเท่านั้นบ่มีกลับกลับบ่กลับพร้อมนี่เนี่ย
ส่วนมากเราก็เอาแต่เลขของพระธุดงค์บ่พ่อ
ก็บ่ฮู้กันแต่ตอนนั้นแต่ว่าเพิ่นก็เพิ่น
อ๋อ
มันก็บ่แม่นสิถูกต่อเนื่องกันมันถูกสามงวดแล้วเพิ่นก็สิงดไว้นะว่าสิพักไปสี่ห้างวดมันก็สิค่อยเข้ามาอีก
ค่ะ มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะสิมาถืกซุงวดซุงวดเนาะพ่อเนาะ
แม่นบ่ย้านย้านเพิ่นอยู่บ่ได้จังซี้นะคือคือโครงการเพิ่นว่า
เข้าใจพ่อเข้าใจทุกคนมันก็ต้องย้านคือกันเนาะพี่น้องถืกดูหลายเขาเจ้าก็สิว่านะ
แม่น
<laughs> ต้องระวังตัวพร้อมแม่นบ่
แม่นต้องระวังพร้อมต้องไปแต่ว่าเพิ่นก็ตอนนี้อยู่ไสล่ะอาจารย์นั่นดอก
อืม ค่ะ
พู้นล่ะอยู่นำพระ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นอยู่นำพระอยู่เขมรหมดจักก็อยู่หม้องใดล่ะเพิ่นบ่บอก
โอ้เพิ่นเอาง่ายๆซะคือว่าเฮาเพิ่นก็บ่อยากบอกเอ่อที่พำนักหลักแหล่งของเพิ่นมันอันตราย
แม่นแม่นเพิ่นบ่บอก
นะคะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็ย้านคนรบกวนเนาะไหนสิเจ้ามืออีกแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
มันก็ต้องเสี่ยง
แต่ว่าแม่นบ่ก็แม่นนะเพิ่นตัวเดียวเนี่ยถือว่าใช้ได้นะแต่ผมน่ะผมก็ได้หลายบาทเด้ผมจึงสิได้กับผมเอาอ่ะ
อืม ค่ะ
ผมว่าผมออกซะว่านะ
พ่อก็จะเอามาเบิ่งพร้อมว่าเออสูตรเฮามันตัวนี้ของเพิ่นให้ตัวนี้
แม่นของผมได้ศูนย์ สามศูนย์เก้าก็จริงอยู่แต่ผมตัดสามบอกก่อนเนี่ย
บ่เอา
สามผมดับเด้
บ่มัก
เออผมก็เลยบ่เอาสองตัวยังบ่เอาไหม
อ๋อ
เขียนไว้อยู่เสร็จแล้วในสมุดอ่ะ
เฮ็ดสูตรได้อยู่บ่เอา
บ่มีปัญญา
ค่ะ
บ่มีปัญญาว่าดวงกันนะ
บางเทื่อดวงเฮาบ่มีเนาะพ่อเนาะมันก็บ่ได้เด้พี่น้อง
ผมบ่มีแม่นแม่นแม่น
นะคะ
แต่ว่าให้ไปลองเบิ่งว่ามันสิแม่นบ่
ค่ะ
แต่ของเพิ่นนี่มาตรฐานแต่ว่าเวลาเขาซื้อเขาเนี่ยหนักนี่มันสิเป็นจั่งใดแม่นบ่
ของเพิ่นนี่มาตรฐานแม่นบ่พ่อว่า
แม่นแม่นแม่นเพิ่นมาตรฐานตัวตัวเดียวไหมถือว่าคักอยู่เด้ตัวเดียวเนี่ย
แต่ว่ารอสามตัว
แม่นรอสามตัวอย่างเดียวเพิ่นให้มาหาแปดบอก
อ่ะ
เอฟ ซี เด้อเจ้าน่ะบอกให้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะ
บ่ต้องกลับดอกว่าซั่น
อ๋อ เนี่ยแสดงว่าเพิ่นก็บ่แพงตัวฝากบอก
อ้าว
เอฟ ซีนำ
บ่บ่บ่แพงเพิ่นบ่แพง
ค่ะ เลขลับนะคะ
เพิ่นก็เป็นนั่นอ่าอ่าอัน เอฟ ซี คือกัน
เป็น เอฟ ซี คือ
พอ
แม่
กันเพิ่นก็เบิ่งคือกัน
สบายคือกัน
แม่นเพิ่นก็เบิ่งผมเลย
ก็เลยบอกให้พ่อเอาเลขมาปล่อยนำแหน่
ว่า เออปล่อยนำแน่นะตัวเนี่ยให้พี่น้องซื้อนำแน่ว่าซั่น
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็ว่าผมให้ครับแปดเจ็ดซื้อบ่จังซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าผมบ่ได้ซื้อว่า <laughs> แต่ว่าคือบ่กล้าซื้อว่ามันบ่มีดวงเนาะ
<laughs>
จ้า
บ่มีดวงก็
จังหวะกับดวงเนี่ยมันบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
เอาว่าก็ดวงแม่นแม่นแม่น
อ่ะ
นี่จังซี่แหละเนี่ยเขาโทรมาเนาะเขาบอกว่าดับดับเจ็ดเจ็ดเนี่ยกูมันน่ะแม่กูให้ไปแล้วมึงซึกหมาแล้วนะเดี๋ยวเจ็ดเดี๋ยวแปดเจ็ดเด้อบ่บ่ได้ดับอ่ะแม่นดีเด้
ค่ะ เออ
ก็เนี่ยแบบเดียวกันเลยเนี่ยเฮ็ดแล้วเนี่ยโทรบอกเมื่อคืนน่ะเจ็ดแน่นอนว่าซั่นตายบ่บาด
เจ็ดแน่นอนนี่คือดับแม่นบ่ค่ะ
เออดับขาดเลยเหรอล่างอ่ะสิบเจ็ดให้เพิ่นไปแล้วมึงบ่ตายบ่กูบาดแล้ว
<laughs>
แม่นบ่ล่ะทำให้พี่น้องเสียเงินน่ะนะว่าหยังดอก
จ้า แต่ว่าเพราะว่าดับเพิ่นนี่ก็แน่นอนคือกันร้อยกว่างวด
ร้อยห้าสิบงวดพันผิดเสีย
อืม
หืม
ร้อยห้าสิบงวด
ดับเพิ่น
ของเพิ่นนี่นะ
ตัวเดียวดับตัวเดียวว่ารับหลายตัวดิ
โอ
แต่ว่าดับ้นี่มันสิดับล่างมันบ่ค่ะสามารถขึ้นบนได้
แม่นล่างอย่างเดียว ได้ได้บนได้
อันนี้เป็นดับล่าง
แม่น
แต่ว่าพอปล่อยเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดให้ เอฟ ซี ไปแล้วก็เลยโอ้
เออไปล้างเออไปล้างกันเงินมันไหลแล้วกูเนี่ยนะ
เลขดับร้อยห้าสิบงวดวะติ
เอาผู้ใดได้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดไปได้เอาขึ้นเทิงได้
เออแต่ว่ามันก็ซื้อไปแล้วมันก็มันมันเก่ามาติดเก่าดิล่ะก็เนี่ยแม่นบ่ล่ะเก่าของผมมันอยู่เก่าบนนั่นเนาะ
ค่ะ
เอากาย เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเบิ่ง
แม่นแม่นแม่น
เนาะแต่ส่วนอันนี้ก็คือเป็นลับของโคราชแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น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 
อันนี้เรามาดูตัวเลขนะคะ รับโคราชนะคะ
เพิ่นให้ตัวเดียวครับผม
ให้มาก่อนตัวเดียวเม็ดเดียวเนาะพ่อเนาะ
งวดที่ผ่านมาสามศูนย์เก้า
แม่น
เพิ่นได้สองล้านแปด
สองล้าน
เพิ่นเลยบอกอยากแบ่งปัน
แม่นอยากแบ่งปัน
อันนี้เพิ่นให้กลับบ่พ่อ
บ่ให้กลับตรงๆเลย
ตรงๆส่วนสามตัวให้รอวันที่หนึ่ง
วันที่สามเอ็ด
สามเอ็ด
แม่น
โอ้โอเค
ก่อนจักโมงพ่อ
มันบ่ายพุ่นละเพิ่นสิผมสิโทรไปประมาณเที่ยงๆหน่อย
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะ เอฟ ซี พิมพ์รอเลขลับโคราชเนาะค่ะ
มันสิแม่นดังแม่นดังเพิ่นเว้าบ่
พยายามขันใดก่อนเที่ยงก็จะดีเนาะแต่ว่าเราจะต้องไลฟ์สดบอก
แม่น
มันมีเวลาวันที่สามสิบเอ็ด
เอฟ ซี นะคะ อ๋อลืมลืมไป
สามเอ็ดมันแม่นวันที่หนึ่งเด้
เลขออกวันที่หนึ่งพี่น้องท่านอยู่
เพิ่นนัดวันที่สามเอ็ด
ค่ะ
เพิ่นอยากให้แล้วเนี่ยเพิ่นค่อยบอกมาแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นอยากแบ่งปัน
แม่นเพิ่นว่าห้าแปดตรงๆบ่ต้องกลับเด้อบ่นะ
เอฟซี เพิ่นว่า
ค่ะ
แม่นผมก็เลยว่าอั่นของผมมันติดดับพอดีนะอ่าเนี่ย
โอเค ให้เอฟ
ผมก็เลยบ่เอานะห้าแปดเนี่ย
ซี พิมพ์รอนะคะ
อืมค่ะ
ถ้าไปก็ไปบนเด้อ
ค่ะ
ในใจผมนี่
จ้าแน่ใจพ่อ
เออขันเก่ามาล่างเนี่ยมันต้องมีบนแน่นอน
ค่ะ
อืม
มันต้องถ้าเก่าปกติออกแปดเจ็ดมันจะออกเก้าสี่ดิ
อืม
เด็กอะ
มันติดต่อ
แปดเจ็ดจะเป็นเก้าสี่
บ่
มันติดต่อกันมาแบบนี้
เออมันจะออกมันสิสังเกตเบิ่งเรื่อยๆนะ
อืม
อืม
ซ่อมเบิงสถิติ
มันเออแต่ที่มันจะออกเก้าสี่บัดเนี่ย
ค่ะ
แล้วเบิ่งมันสิแม่นบ่
อันนี้เบาสู่ฟัง
รอเบิ่ง
บอกสู่ฟังซื่อๆ
รอดูแล้วก็รอติดตาม
ขอบคุณพ่อไสวหลายๆจ้าที่เว้าเลขลับสู่ฟังเนาะ
รอติดตามรับโคราช
ครับผม
โคราชนะคะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ
ว่าว่าครับโชคดีเด้อข้อยก็บ่คิดว่าเจ้าสิมานี่นะ
สวัสดีค่ะ <laughs> มาแล้วเนาะ
บ่ฮู้ได้นี่ติ
แต่ว่าก็บ่ได้ให้คือ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ